คุณรู้หรือเปล่าครับ ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในสายงานอาชีพ กับคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเขาแตกต่างกันตรงไหน ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานอะไร เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานขาย หรืออาชีพอิสระ ทุกๆอาชีพจะมีคนประสบความสำเร็จ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ทุกวงการ คุณเคยตั้งข้อสงสัยไหมครับ ว่าคนที่ทำงานในที่เดียวกับเราทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จมากกว่าเรา ความสำเร็จมันเป็นเรื่องของการสร้างนิสัยครับ การสร้างนิสัยที่เราจะโฟกัสสิ่งที่เราทำหรือปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด ถ้าวันนี้คุณขาดการโฟกัส หรือคุณไม่สามารถโฟกัสสิ่งที่คุณทำได้อยู่ณขณะนั้น เช่นวันนี้คุณกำลังขับรถไปทำงาน แล้วคุณไม่ได้โฟกัสกับการขับรถอย่างเดียว คุณมัวโฟกัสว่าโทรศัพท์จะเข้าหรือเปล่า ไลน์ฉันจะเด้งหรือเปล่า อีเมลจะแจ้งเตือนหรือเปล่า ทำให้คุณเสียสมาธิ และพอคุณเสียสมาธิ นั่นก็อาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุ และทำให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อนได้ ใช่ครับ มันเหมือนกับการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของคนเราเลยครับ วันนี้คุณตั้งใจทำงาน1ชิ้น แต่คุณไม่สามารถโฟกัสกับงานชิ้นนั้นของคุณได้ เพราะสภาพแวดล้อมณปัจจุบันหรือที่ทำงานหรือที่บ้านของคุณ มันจะต้องมีสิ่งที่ทำให้เราเสียสมาธิอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือแรงจูงใจอื่นๆ ที่ทำให้คุณสามารถเสียสมาธิได้อยู่ตลอดเวลา บางครั้งความคิดของเราก็ทำให้เราสามารถเสียสมาธิได้อย่างง่ายดาย วันนี้คุณจะต้องเข้าพบประธานบริษัท และมีประชุมกับลูกค้ารายใหญ่ แต่เผอิญตอนเช้าคุณเจอรถติด คุณทะเลาะกับแฟน คุณเจอเรื่องที่มันทำให้คุณหัวร้อน และนั่นมันส่งผลทำให้ตัวคุณอารมณ์เสีย คุณหัวร้อนอยู่ตลอดเวลา และการที่คุณจะเข้าพบประธานบริษัท คุณจะเข้าพบลูกค้า นั่นคุณไปโฟกัสเรื่องที่มันทำให้คุณอารมณ์ไม่ดี ทำให้คุณอารมณ์เสีย โดยที่คุณลืมคิดไปว่า ณ ปัจจุบันนี้คุณกำลังคุยกับประธานบริษัท ตอนนี้คุณกำลังคุยกับลูกค้าอยู่ และการที่ตัวคุณไปโฟกัสกับเรื่องในอดีต เรื่องที่มันเป็นเรื่องลบ เรื่องที่มันผ่านมาแล้ว และคุณหัวร้อน การพูด การกระทำ การแสดงกิริยาของคุณ มันก็จะส่งผลในทางที่คุณคิด คุณกำลังหัวร้อน คุณกำลังโกรธ คุณกำลังเครียดแค้น นั่นแหละครับ การกระทำของคุณ มันจะออกมาในรูปแบบนั้นเลยครับ และถ้าวันนี้คุณอยากจะสำเร็จ คุณอยากจะเติบโตแบบก้าวกระโดด คุณต้องรู้จักการโฟกัส คุณต้องมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าตอนเช้าคุณจะทะเลาะกับแฟน คุณจะทะเลาะกับลูก รถจะติด คุณจะโดนด่าหรือว่าอะไรก็ช่าง แต่ถ้าวันนี้ณตอนนี้ปัจจุบันคุณกำลังประชุมอยู่ คุณคือประชุม คุณกำลังกินข้าวคือคุณกินข้าว คุณต้องคอยมีสติ คุณต้องคอยจัดลำดับความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญอารมณ์ของคุณ ถ้าเรื่องตรงหน้าของคุณมันสำคัญมาก มันสำคัญที่ขนาดว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ คุณก็ต้องโฟกัสเรื่องนั้นแค่เรื่องเดียวก่อน โดยที่คุณยังไม่ต้องไปคิดกังวลว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เพราะผลในการกระทำของปัจจุบัน มันจะส่งผลถึงในอนาคตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีทักษะในการโฟกัส โฟกัสสิ่งที่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน แล้วผลในอนาคตมันจะตามมา คุณอย่าเพิ่งไปคิดว่าการที่คุณทำสิ่งนี้แล้ว มันจะประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นหรือไม่ มันจะดี มันจะถูกใจคนอื่นหรือไม่ ไม่ครับ คุณจะต้องโฟกัสแค่ตัวคุณเองเท่านั้น เพราะถ้าวันนี้คุณตั้งใจที่จะทำงานชิ้นนี้แล้ว คุณใส่ใจทุกรายละเอียด คุณทุ่มเททั้งพลังงาน พลังใจของคุณลงไปในงานชิ้นนี้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณได้ทำมันเต็มที่ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอสภาพแวดล้อมที่มันแย่ขนาดไหน หรือในอดีตของคุณ คุณจะเจออะไรมาบ้าง แต่ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จให้เร็วกว่าคนอื่นเป็น 10 เท่า คุณจะต้องโฟกัสแค่ปัจจุบันของคุณ ปัจจุบันที่คุณทำสิ่งนี้อยู่ และคุณลงมือทำอย่างเต็มที่ และคุณจะได้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการ และใครในที่นี้ที่ get มากขึ้น พิมพ์ get มากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ